ยังไงมาจากทางไหน
เพื่อน
มาแต่ไทยพู้นแหละ สบายดี สวัสดีพี่น้อง มาพบพ้อกันวันนี้ก็อยู่ในหมู่บ้านเราเองพี่น้องเอ้ยเนาะก็มาเยี่ยมยามทางสาวมาลีพาอ้ายเพิ่นมาเยี่ยมยามเนาะบ่เคยเห็นตัวจริงจักเทื่อว่าซั่นบรรยากาศก็หนาวหนาวพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้ว่าสิพาอ้ายเพิ่นไปหลิ้นไปเที่ยวทางใดก็เพิ่นก็อยากเห็นหมู่บ้านเราเนาะแล้วก็บ้านอ่าสาวๆที่เคยเปิดใจนี่แหละพี่น้องเอ้ยอ่ะเพื่อบ่เสียเวลาพาหนุ่มไทยเราไปเบิ่งก่อน ไปเบิ่งไปชมกันเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
เพิ่นมาปีที่แล้วนี่เพิ่นก็มา อดีตน่ะนะเคยบ้านโคกประวายได้นี่นะ
บ่
ฉัน
เคยเคยผู้ใด
จำได้อยู่บ่
จำบ่ได้นะ
เดาเบิ่งเดาเบิ่ง
เราก็เราบ่ถูกดอก
จักแม่นผู้ใดเนาะ
เอาอ้ายเขาก็เคยมาเล่นอยู่นี่อยู่นี่อ้ายเขาเคยมาเล่นนี่ตลอด
เพราะว่าเบิ่ง เราบ่ได้บ่รู้นะบ่
เดาบ่ได้ <laughs> บ่ได้แล้วก็บ่บอกได้กันเดาบ่ได้
บ่บ่เคยคลิป คลิปก็บ่เคยเบิ่งนะจ๊ะบ่ได้เข้า
เคย
หยังก็บ่ได้เบิ่งนะจ๊ะ
เคยบ้านเคยบ้านโคกก็มีแต่อ้ายเพิ่นแล้วบ่
เออน้องเราบ่
ฮะ
บ่ได้บ่ได้กี่บ่ได้จ้ากันเลยแหละ
เอ้ามาลีบ่ได้บ่แม่นสิได้สู่
บ่ได้จักดอกใดอยู่อยู่ใด
อ่า
ชื่ออยู่ใดบ่จักดอกใดแบบคลิปเราก็บ่ได้เข้าเบิ่งเด้
เออบ่จักแล้วก็อย่าซะเนาะ <laughs> บ่บอกเลย
อืม <laughs>
บอกบอกไปก็บ่รู้จักดอกบ่
แล้วบ่
เออ
แม่นแม่น
ปล่อยให้งงไปก่อน
อ่าปีปีที่แล้วนี่เพิ่นก็มา ปีนี้ก็อยากมาอีกมา
มาแต่ก็บ่ได้เจอกันเนาะปีที่แล้วกันเนาะ
อ่าเพิ่นติดใจบ่หรือใดๆเพิ่นจังว่าอีก
มันจั่งบ่จื่อเนาะ
<laughs> จักนำเพิ่น
ถ้าคันว่าได้เจอกันคือสิจื่ออยู่ว่ะ
แม่นจิตใจมันโคก
สาวมันโคกงามบ่อ้าย
สาวมันโคกงาม
<laughs> หากบ่กล้าจีบบ่
แม่นหั้งบ่กล้าจีบ
อ้ายฮักสาวพรแน่นี่น้องเพิ่นบ่จักวิชาจังนะบ่ได้ทักหากันบ่เดะ
ได้ได้มาเล่นเป็นพี่เป็นน้องกันไป
เออ มาเยี่ยมมายามซื่อๆมาเล่น
เห็นแต่ในคลิปบ่เคยเห็น
บ่แม่นอ่ะ
ตัวจริงจักเทื่อ
บ่แม่นว่ามาหาจีบผู้สาวดอกพี่น้องเอ้ยก็มาหลิ้นมาเยี่ยมมายามมาเที่ยวเบิ่งอ่า
มาเที่ยวเบิ่งเนาะ
อืม
บ้านเฮาเออ
เป็นจั่งใดบ้านเมืองก็เป็นแนวนี้แหละ
<laughs>
ครบเครือ
มันก็ยังเพื่อสิปรับเนาะ
บ้านนอกเฮ้ยก็แนวนี้แหละ
บ้านนอกเด้เป็นซี้แหละ
หางานให้แหน่เด้อเพิ่นบ่มีเงินใช้นี่
ได้ได้เดี๋ยวหางานให้
บ่มีเงินใช้แล้วอยู่เว้าว่าหนีป้าได้เว้ากับอีแม่สิหนีป้าอันนี้เด้อว่ะเพิ่นก็บ่ปะเพิ่นบ่อยากให้ไป
น้องตี้ น้องตี้ได้เป็นใดพอได้เงินได้ทองอยู่บ่
ก็เพิ่นก็ฝากมาให้ใช้อยู่เดือนละพันสองพันนี่แหละ
เออเพิ่นก็ใช้อยู่พุ่นแหล้วเนาะ
เออเพิ่นก็เห็นเจ้าจ่มว่าเมื่อยเด้อยากมาเด้
นั่น
เมื่อยแล้วเพิ่นว่า
เออ
เมื่อยแหล้วเฮ็ดแต่งาน
ทำงานก็เมื่อยแหละเนาะ
เราต้องมีเวลาพักไปเที่ยวว่าพร้อม
อืมคือบ่น้องตี้อยู่นี่บ่แม่นอยู่แถวพัทยาบ่คือเห็นไปเที่ยวเลยบ่
บ่อยู่แถวเดียวเดียวกับอ้ายเพิ่นอยู่นะแถวบ้าน
อยู่อันนั้นอยู่สมุทรปราการนะ
อืม
อ๋อ
อยู่ใกล้ๆกันนี่
อยู่ใกล้กัน
อืม
ช่วงว่างหั้นก็อยู่ไกลเลาอยู่แต่ว่า โอกาสได้ไปเล่นนำกัน
อยู่สมุทรปราการคือกันติ
แม่น สมุทรปราการคือกัน
นี่พอไปเยี่ยมเลาแล้วสาวเต็มนี่
คืออ้ายผัดทำงาน
อันนี้อยู่เลาะแถวมอหัวเขียว
ทำงานทั่วไปเนาะ
อ๋อ
แม่น อันนี้ทำงานทั่วไป ไปเรื่อยเรื่อยว่ามันรถขายโอ่ง
<laughs> ไป
<laughs> ก็ดีได้คืออ้ายทำงานนี่ก็เนาะ
หม้องละมื้อ
เออ
ดีได้ไปกันกันแบบได้
หม้องละมื้อ
เคลื่อนที่ได้เนาะ
รู้จักบ่เออได้รู้จักได้เออ
เคลื่อนที่นะ
ไปทุกจังหวัด
แม่นไปเขตใดก็ได้รู้จัก
แม่นไปทุกจังหวัด
เราก็บ่เบื่ออีกเนาะอยู่มันเคลื่อนที่เด้
แม่นหั้นแหละ เออไปอยู่นี่
แม่น
เออ
เดี๋ยวก็ย้ายไปหม้องนั้นไปไปไปแต่หม้องเก่าก็เบื่อว่า
คือ
เบื่ออยู่
โดนไปก็
คันอยู่แต่หม้องเก่า
บ่เราเปลี่ยนเนาะเปลี่ยนบ่อนอยู่ตื่นมาก็ไป
เปลี่ยนสถานที่เด้
แม่น
คือ
แล้วมื้อละต้นก็ไป ย้ายไปเรื่อยเรื่อย แล้วแต่ทางบริษัทเขาจะให้ไป
หลังปีใหม่บ่งานเข้าบัด
หลังปีใหม่อยู่เพชรบูรณ์
อ่า
เพชรบูรณ์ พิจิตร พิษณุโลก กำแพงเพชร สุโขทัย
อืมเพิ่นมาตามเอาน้องชายไปนำพี่น้องเอ้ย
รับงาน
<laughs> มือกล้อง
เฮ็ดงานได้อยู่บ่ติ
มือกล้องสิไปอันน่ะ
ยังสิลงไปนำเพิ่นบ่
ว่าซั้นแหละ
แม่นเพิ่นมานำเอาแล้วนี่นะ
เอ อ
<laughs> สิได้ไปหรือบ่วางเบิ่งไปเที่ยวแหล้วเพิ่นเคลื่อนที่ตลอดเนาะ
ไปเที่ยว
ไปเที่ยวไปเบิ่ง
งานมันก็บ่เป็นตาเบื่ออยู่คันว่าไปเรื่อยเรื่อย
ค่าแรงก็บ่แพงดอก มื้อละพัน
นี่ได้มื้อละพันบาท
วันละพัน
แม่น
ข้อยสิรวยบัดนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย <laughs>
ไปเฮ็ดงานมื้อละพันบ่
บัดนี้ข้อยเอื้อยสิรวยบัดนี้ล่ะได้วันละพันพุ่นน่ะ <laughs>
อยู่ทางลุ่มได้มื้อละพัน คันทางเทิงได้หลายกว่านั้น
เพิ่นเพิ่นสิอยู่เทิงเด้เพิ่นขึ้น
เพิ่นอยู่เทิงได
เพิ่นขึ้นต้น
<laughs> เพิ่นอยู่เทิงได้แฮ่งได้หลายเนาะ
ได้หลายกว่านั้น เที่ยงงานเที่ยง
สองแรง
ได้
ได้สองแรงติแม่นบ่
แม่น
สองพันพุ่นตั่ว
เออสองพัน
อ๋อโธ่เนาะ
ว่าได้
เบิ่งกว่าอยู่คนเดียวบ่มีผู้ใช้เงินนำเพิ่นโลดมาหาหลิ้น
สูงเนาะ เรียน จำไปเลาะบ่
มานำลูกนำหลาน <laughs> นำน้องนำนงบ่มีผู้ใช้เงินนำว่าซั้น
ไปเลาะ
หาผู้ใช้อยู่ ผู้ใช้ยังบ่ได้พ้อ
<laughs> เพิ่นบ่ได้เด้สิพ้อเนาะผู้ใช้เงินนำ
มาให้น้องใช้ก็ได้ <laughs>
ให้น้องนงใช้ก็ได้อ้าย <laughs> เว้าหยอกกันไปพี่น้องเอ้ยหนาวเนาะพากันหนาว
อืม
ลม
มานั่งพิงแดด
ป๊าต้นกล้วย
เป็นจั่งใดอ้ายอากาศบ้านเรากับอยู่พู้นต่างกันอยู่บ่
บ่ต่าง แต่ว่าคันอยู่แถวภาคกลางบ่ร้อน
อ๋อก็ลมแรงซี้อยู่บ่
ภาคกลางนี่คือกรุงเทพแม่นบ่
แม่น ภาคกลางคือแถวกรุงเทพ แต่ว่าคันจาก อั่น นครสวรรค์มัน มันเป็นภาคเหนือตอนล่าง ล่างสุดแล้ว
อ๋อ
อา
อ้ายเพิ่นกำลังฮอดมาฮอดมื้อเช้านี้เลย
มาหลายวันแล้ว
อ๋อ
สองคืนน่ะ
อืมสองคืน
ไปนอนบ้านพักก็บ่มีผู้ไปนอนนำดอกจักว่า
โอ้ยแนวบ่มาชวนแท้เนาะมาชวนอยู่ไปนอนนำไปจัก
<laughs> เด้ อันนี้บ่มาชวนน้องว่าซั่น <laughs> บ่มาชวนน้อง
แต่สิเมื่อแล้วบัดนี้เราอะ
สิเมื่อปะผู้สาวบ้านโคกปะวายมาหาเลาะเบิ่งก่อนล่ะว่ะ
มาหาเลาะเบิ่งบ้านเราก่อน
มันเลาะคือสิบ่มีผู้ถูกใจเนาะเมือเมือผู้เดียว
<laughs>
มีอยู่ผู้ถูกใจ แต่ว่าย้านแต่เพิ่นบ่เอา
ย้านแต่เพิ่นบ่ไปนำบ่
ย้านแต่เพิ่นบ่ไปนำ
คือสิหลายคนอยู่ถูกใจติ ถูกใจหลายคนอยู่
ถูกใจหลายคนอยู่
เห็นแล้วแม่นบ่อยู่วัดมื้อเช้ามื้อเช้านี้บ่
ไผน้อบัด
อ้ายเพิ่นมาก็พอดีช่วงทำบุญพี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี่ก็ไปทำบุญอยู่พระธาตุอิงฮังมื้อนี้ก็พาเพิ่นลงทำบุญอยู่อั่น
คือบ่รับ
วัดศรีบัวบาน
ฮะ
ไผ
นั่งอันแดด
ตาสี
แดดเพิ่นร้อน
อืมเติมมา
ยามชวนมาบ่มานำ ยามโทรมา
คือว่าเราอยู่เรือนหั้นบ่จ๊ะ
อยู่เรือนอีกหลังหนึ่ง
อ่า
เพิ่นเฮ็ดเวียกเพิ่น
นะ
หมาเฮาหยังนี่เลี้ยงแว้อยู่บ่
กำลังกำลังไป ยังแต่
ไปหาอยู่หากินยังมาลีซุมื้อนี่
เออ
ไปหาอยู่หากินหยังมีแต่อยู่แต่เรือนและอยู่แต่เรือนแล้วก็ออกไปนาไปปล่อยงัวแล้วก็เข้ามา
เออ
งัวนี่ไว้อยู่ทุ่งเลย
แม่นงัวปะไว้นา
งัวเถิกก็มีบ่
เห็นแต่เพิ่นลงอั่นอยู่แต่กับงัว
มีก็มีแต่งัวเถิกน้อย
อืม
อา
อืม
เป็นได้อ้ายตัวจริงกับอยู่ในคลิป
ก็คือกันอยู่
แตกต่างอยู่ <laughs> แตกต่างนะเนาะ
บ่แตกต่างกันปานใด
เออ
ตรงปกหั้นแหล้ว <chuckles>
อืมตรงปก
ตรงปกแม่นบ่มาลีก็บ่ได้ออกคลิปแต่
โอ้แต่ลงไปไทยเออแต่ลงไปไทย
แต่โดนแล้วเนาะ แต่ลงไปไทยบ่ได้มาลิ้นนำเพิ่นเลยเด้อเราก็เห็นกันก็ทักกันเล็กๆน้อยๆนี่แหละเราบ่ได้ค่อยถ่ายคลิปก็เลยบ่ได้เว้ากันโดนหั้นนะมาลีก็ยังอยู่บ้านคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้อง <laughs> อ่า
อยู่บ้านจั่งซี้แหละบ่มีทางไป
หลายผู้หลายคนมีงานมีการก็
เออบ่มีผู้อยู่นำแม่
อ่าทักเข้ามาอ่าแนะนำแหน่เด้อน้องก็อยากไปทำงานอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
อยากไปไปไปก็แบบไปแบบไปๆมาๆแบบ
บ่มี
มีงานดีๆแหน่เนาะ
มันบ่พอว่าสิได้ไปดน
เพราะว่าทางบ้านก็ยากเนาะ
แม่นก็บ่มีผู้อยู่นำแม่แม่ก็ออดๆแอดๆนี่เพิ่นก็บ่ได้ให้ไปเนาะหั้นบ่มีเงินใช้ก็เลยอยากไป
เลาเลาเป็นหยังแม่น่ะ
เป็นกระเพาะ
เป็นโรคกระเพาะ
อืม
โอ้กินยากเด้อ
เป็นหลายคนอยู่เดะนะเป็นโรคกระเพาะ
กระเพาะนี่ต้องระวังแนวกินเนาะ
แม่กิน แม่นกินก็กินหยังก็บ่ได้สิกินก็ยาก
ข้าวบ่เป็นเวลาก็เลยเป็นกระเพาะ
ถ้าได้เป็นแล้วนี่แม่นอันรักษายากอันนั้นคลินิกอยู่ทางนครพนมหั้นได้ไปแล้วบ่
ยังบ่ได้ไป
บ่อนเราไปน่ะเนาะ
เออ
ยังบ่ได้ไปไปแต่แถว
ถูกอยู่ได้ยา
ตอนนั้นเอื้อยเป็นยังไปเทื่อเดียวกินยาเพิ่นวางให้เซาเลยเดะ
เราไป
ไปแต่หมอเวียดหมอลาว
โรงหมอเซโนนี่
อืม
เออ
โอ้
แล้วก็ไปแถวหลักสาม
หลักล้านแล้วเด้อไป
ไปในนี่นั่นเฉพาะเรากวดซื่อๆน่ะล้านหนึ่ง
ไป ล้านปลาย
เฉพาะกวดซื่อๆนะยังบ่ได้มียาเด้อค่ะ
อืม บ่ได้มียาไปมื้อนั้นพาเพิ่นไปมื้อนั้นกวดซื่อทั้งกวดทั้งกวดเลือดกวดหยังทั้งอันนั้นพอดีล้านล้านเจ็ดบ่
เออ
แล้วก็ค่ายาอีก
คันกระเพาะนี่เขาบ่ได้อันนั้นบ่
ก็ล้านปลายอีกเออแย่แย่
เขาแย่เขาช่อง
แย่
อ่า
กวดแย่
คันมียาก็สิบ่สองล้าน
บ่แม่นแหละ
สองล้านปลายอยากเข้าสามล้านเพิ่นได้
สองล้าน
อุ้ย
ไปมื้อนั้น
ไล่คนไหน
อือ
หลายล้านอยู่
แพงของหมอน่ะแต่ว่ามันจักทางไปเนาะ
นครพนมพู้นอยากถืออยู่เนาะคันกระเพาะ
อืม
มันเป็นกระเพาะแล้วกินหยังก็บ่ได้ฮอด
คลินิกหลายแท้
บัดอันนั้นบุญพระธาตุอันอันหยัง
มีคอ
ธาตุพนม
ธาตุพนมไปโลด
เขาก็ปิดแล้ว
เขาสิปิดบ่ได้ปิดดอก
ยันว่า
หยัง
คือว่าแล้วบ่แม่น
คลินิก
มันมันใกล้กันเนาะ
มื้อเนาะ
บ่ปิด
ใกล้เดะใกล้
ใกล้กัน
อืม
แถวแถวเดียวเลยบ่ปิดบ่
บ่ปิด บ่
หากเขาเจ้าเปิดแต่วันหยังก็วันพุธกับวันหยัง
บ่ปิด เขาเขาสิมีเวลาเปิด
วันจันทร์กับวันพุธบ่
วันจันทร์กับวันพุธ
เขาสิมีเวลาเปิดเขา
บ่แม่นพฤหัส พฤหัสฮอด
ยาเขาเจ้าอยากถือได้มาลีนะคะ
อืม
คันว่ากระเพาะนะ
กระเพาะมันกินหยังก็ยากกินหยังก็พิษกินหยังก็พิษ
เอื้อยไปกินเทื่อเดียวยังเซาปีนั่นนะ ได้พอนั่นอ้ายเจ้านี่
เพราะว่าเจ้าของคลินิกนี่เขาสิเลิกจากโรงโรงบาลเขาเข้ามาเขาก็มาเปิดคลินิก
แม่น
อืม
เพราะว่าเขาเป็นหมออยู่โรงบาล
เขามาเฮ็ด
เขาสิมีเวลาของเขามาเปิด
ส่วนตัวอีก
แม่นส่วนตัว
เฮ็ดออกจากเวลาจากโรงบาลมาเฮ็ดอยู่บ้าน
แม่น
มาอยู่คลินิก
แม่น
แม่นอยู่
แล้วเขาก็มาเฮ็ดอยู่ของเขานั่นเขาก็สิมีเวลาเข้าไปโรงบาลอีก
ทางใด
ไปก่อน
เขาเข้าเป็นกะ
ตาสีบ่
วางก่อนก็ได้โทรศัพท์
บ่แม่น
พากันนั่งที่แดดพัดคือฮ้อน
กำลังอุ่นพอดี
โทรหานะแม่น้องพรมาหลิ
กำลังอุ่นพอดีติ
ค่ะไอ้ทองใสเลาะบ้านแล้วยังปิดเปิดกล้องอยู่นะ
ก็หมอตี้
อืม
สามคน
น้ำจ้ะ
คือว่าตำสาดไป
ความสะอาดมันล่มเหมือนกันมันก็อาไปตัดอ้อยมันตำน้ำอาเดี๋ยวมันไปตัดอ้อยเลยโยกก่อนนั่งไปสาดสี่พื้น
อาพืออยู่ใส่
ถือน้ำหนองชะอันนี้
อืมน้องนี่
บลายแบบง่ายๆประมาณเจ็ดแปดพื้นมันเป็นตำเบิด
อืม อืมกินข้าวกับยังมารีมาเนี่ย
แยงสาวก็ขวดตะเกแตน
ไปไปหา
ไอ้ก้านเต้งมันนั่นก้านมากับไอ้ตู้
เจ้าของน่ะเป็นการ
แม่น
อ๋อเก่งแท้
ไปก้านอยู่ไส
ไปก้านอยู่โคกพู้นแหละ
ไปไป
ไปโคก
โคกโคกทางนี้บ่โคกทางใด
กับหมู่
โคกทางนาเราพี้แหละ
เออเอ้า
เออมีอยู่ทางนี้กันนะ
เออ มีอยู่ไปก้านเขาไปก้านน่ะได้อยู่แล้วบ่ได้สู้ไปนำเขาไปเทื่อเดียว
รู้หาพี่น้องเลย ผู้สาวไปก้านตั๊กแตน
ไปบ่มื้อแลงนี่
<laughs> ชวนผู้สาวก้านตั๊กแตนไปยังไงต้องใจ
ว้าย
<laughs> มันหนาวสิก็มีบ่มาลี
มันหนาวสิก็มีมันลมมันก็ออกอยู่ได้ค่ะไปก้าน
เออ
ได้อยู่หั้นบ่ได้สู้ไปนำเขาไปนำเขาเทื่อเดียว
อ้าว แต่เก่าได้ยินแต่ว่าก้านเขียดน้อยเด้ออันนี้ก้านตั๊กแตนได้ <laughs> มันมันก็เต้นอยู่บ่หรือเฮาจับมาเป็นตัว
ก้านตั๊กแตนนำโคกนี่แหละ เออมันก็ไต่ขึ้นไปหากัดกินใบไม้ใบตอกนั่นแหละ
เออ
จับบ่บัดนี้
จับเอาบัดนี้
อืม มันรู้เดะตอนคืน
<laughs>
ตอนวันมันแห
อืมแล้ว
ตอนเว็นเขาก็เคยไปหาอยู่เขาเฮ็ดได้เอา
กลางกลางคืนเฮาเตาะเฮาหยัง
ตีเอา
กลางคืนนี่สิ
เอาเนาะ
เตาะมันก็เต้นเอา
ได้ง่ายกว่า
แม่นจับเอาเลย
แม่นอยู่
เพราะว่าตอนวันตอนคืนเห็นตัวใดสิได้ตัวนั้นโลดเดะ
แม่น
อืม
ตอนวันคืออันบินไป
แต่เก่าเคยอันอันน่ะคุ้มใต้เนาะเขาเจ้ามักไปเนาะแถวคุ้มใต้
แม่นเขาไปเรื่อย เออ ขึ้นใต้เขาไปเรื่อย
เขาก้านเก่งทั้งนั้นน่ะขายได้เทื่อสี่ห้าสิบพัน
อืม
อืม ก็ไปเรื่อย
ทางไหนคุ้มใต้คุ้มเหนือ
ทางบ้านสะกอง
ทางพุ่นคุ้มใต้ทางบ้านสาวกอง
อืม
เมื่อวานนี่บ่นะบอกอยู่บ่เพิ่นสาวกอง
ทางบ้านสาพรบ่
อันย่างไปวาน
อืม
บ่บ่ได้บอก
เอ้าคือบ่บอกอ้ายแหน่
ทางพู้นบ่คุ้มใต้
เออ
นี่คุ้มเหนือ
คุ้มเหนือ
เฮือนอันนั้นเด้เฮือนนั่นสาวพรป้าพรได้บอกเพิ่นอยู่
บอก
แล้วย่างผ่านมา
อ๋อ
อยู่อยู่ตรงข้ามกันใกล้ๆอันนี้
สภาพบ้านเฮาก็แบบซี้แหละมีแต่เฮือนอ้ายเอ้ยน่ะเงียบๆหลังใดก็อันนี้ก็อยู่นา
มีแต่เรือน
แม่น
แม่นอยู่นาได้
แต่เจ้าของ
คนอยู่นา
หลังนี้ก็
อยู่นาแต่ปะเรือนไว้ซื่อ
กับอยู่ไทยบ่
อ่าส่วนหลายก็เฮือนนี่ก็พากันไปหาเงินอยู่ไทยเนาะมาลีเนาะ
อืมหาเงินอยู่ไทยก็ครึ่งหนึ่งอยู่นา
ฝากมาแล้วก็
อืม
ก็ครึ่งหนึ่ง
อ่าฝากมาแล้วก็เฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานคืออ้ายมาลีนี่ก็อยู่ไสบัดนี้
อยู่ไทยอยู่ไทย
ค่ะอยู่ไทยเพิ่นนี่มีแต่เฮือนคือกันนี่ก็
อยู่ไทยฝากเงินมาเฮ็ด
<laughs> หาเงินตลอด
ส่ำนี้แหล้วบ่ต้องหลังใหญ่ดอก
อืม แม่
แม่น
ก็พออยู่แหละเนาะ
หลังใหญ่คนก็บ่อยู่ หลังน้อยคนก็บ่อยู่
<laughs>